ตอนที่ 51 บุรุษชุดเหลือง เหตุการณ์ครั้งนั้นสร้างจุดเปลี่ยนให้เกิดขึ้นหลายอย่าง โดยก่อนที่พระพุทธเจ้าจะออกเดินทางจากเมืองสาวัตถี พระองค์ได้ขอความร่วมมือจากผู้ที่จะร่วมเดินทางไปกับเขาให้ห่มผ้าสีใหม่ โดยพระองค์ได้ออกป่าขอผ้าจากชาวบ้าน แล้วนำไปย้อมด้วยขมิ้นให้เป็นสีเหลืองสด ซึ่งโดยมากรูปแบบการแต่งกายของเหล่านักพรตดาบส รวมถึงพระพุทธเจ้าเองในเวลานั้น มักนิยมใช้ผ้าฝ้ายดิบที่ไม่ได้ผ่านการย้อมสีใดๆ หรือบางพวกก็นุ่งห่มด้วยหนังสัตว์หนังเสือ ซึ่งก่อนหน้านั้นสำหรับผู้ที่สมัครใจมาเป็นนักบวชกับพระพุทธเจ้า พระองค์ไม่ได้บังคับแต่อย่างใด แต่ละคนจึงนุ่งห่มด้วยผ้าฝ้ายสีธรรมชาติเสียเป็นส่วนใหญ่ เขาอธิบาย แล้วทำไมพระองค์ถึงเลือกสีเหลืองสดแบบนั้นล่ะครับ ผมเคยสงสัยเหมือนกันว่าทำไมพระต้องห่มผ้าสีเหลือง ผมถาม วัตถุประสงค์สำคัญคือตอนนั้นพระองค์ต้องการเพียงให้ผู้คนสังเกตเห็นได้ง่าย จดจำได้ง่าย เมื่อคณะของพระองค์เดินทางไปที่ทางไหน ถึงแม้ว่าตอนนั้นจะไม่รู้ว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์แค่ต้องการให้ชาวบ้านชาวเมืองเห็นภาพของกลุ่มคนสวมชุดสีเหลืองเดินผ่านไปเท่านั้น และเมื่อมีคณะของอชิตะเดินทางตามหาภายหลัง ซึ่งเป็นกองคาราวานที่ใหญ่โต ซึ่งเมื่อชาวบ้านรู้ว่าเธอกำลังตามหาพระพุทธเจ้า เขาก็จะนึกออกทันทีว่าน่าจะเป็นคณะของบุรุษชุดสีเหลืองที่เคยเดินทางผ่านไป ซึ่งรูปแบบนี้จะไม่มีทางซ้ำกับนักพรตอื่นๆอย่างแน่นอน นี่คือยุทธศาสตร์การประชาสัมพันธ์ที่มีประสิทธิภาพมาก เขาอธิบาย ถ้าเป็นสมัยนี้ต้องเรียกว่าพระพุทธเจ้าเป็นนักวางยุทธศาสตร์ทางการตลาด และวางกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ให้เกิดการจดจำที่เก่งมาก ผมตั้งข้อสังเกต ใช่แล้ว และสิ่งนี้เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เพราะหลังจากนั้นผ้าสีเหลืองก็กลายเป็นเครื่องแบบของพระในพุทธศาสนามาจนถึงปัจจุบัน เขาอธิบาย การห่มผ้าสีเหลืองเริ่มต้นจากตรงนี้เองหรือครับ แล้วเรื่องราวเป็นอย่างไรต่อครับ ผมถาม การเดินทางของเธอก็เริ่มขึ้นนับจากนี้ เธอเข้าไปสัมผัสมันด้วยตัวเองดีไหม เขาเสนอ ผมขอให้ท่านเล่าไปด้วย และผมก็เข้าไปอยู่ในจิตของอชิตะด้วยได้ไหมครับ เพราะผมต้องการรู้เรื่องราวทั้งหมดจากมุมมองของพระพุทธเจ้า และจากมุมมองของคนอื่นๆ รวมถึงมุมมองของอชิตะไปพร้อมๆกัน ผมถาม ได้สิ จะลองใช้วิธีนี้ดูบ้างก็ได้ เขาตอบ ในช่วงเวลานั้นเท่ากับเธอและสมาชิกทั้งหมด เหมือนได้กลับบ้าน ญาติพี่น้องทุกคนรวมถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล ต่างตื่นเต้นดีใจที่เห็นพวกเธอกลับมา และพวกเขาก็เล่าประสบการณ์ที่ได้อยู่ใกล้ชิด และอุปถากพระพุทธเจ้าว่าเป็นอย่างไร พวกเขาได้บรรยายกรรมวิธีการสอนของพระพุทธเจ้าที่ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงจิตปัญญาที่อยู่ภายใน ซึ่งมีความแปลกประหลาดกว่าทุกๆสำนักในเวลานั้น ประกอบกับพวกเธอได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองขนาดใหญ่ ทั้งการตัดถนนเพิ่ม การขยายพื้นที่ปลูกสร้างที่อยู่อาศัยออกไป มีเรือนพักแรมสำหรับคนต่างถิ่นผุดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะการสร้างสถานที่สำหรับให้พระพุทธเจ้าได้ใช้เป็นที่พำนักแห่งใหม่ ที่ชื่อว่าวัด เขตวันมหาวิหาร เชตวันมหาวิหาร ซึ่งสร้างโดยมหาเศรษฐีสุทัตตะ อันประกอบด้วยศาลาไม้ขนาดใหญ่เพื่อรองรับผู้คนที่จะเดินทางมาเข้าพบพระพุทธเจ้า ตัวศาลามีหลังคาเรือนยอดที่ลดหลั่นกัน นับได้ถึง 12 ชั้น ซึ่งมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ท่านครับ ที่ท่านบอกว่ากรรมวิธีการสอนที่แปลกประหลาดของพระพุทธเจ้า เมื่อสักครู่นั้นมันหมายความว่าอย่างไรครับ ผมถาม เรื่องนี้เธอย่อมรู้ดีอยู่แล้ว เพราะเธอได้ผ่านประสบการณ์เหล่านั้นมาทั้งหมด เพียงแต่ฉันจะช่วยเตือนความทรงจำให้เธอ เธอลองตอบคำถามฉันก่อนสิว่า ขณะที่เธออยู่ในคราบของอชิตะนั้น เธอใช้กรรมวิธีอย่างไรในการแสวงหาสัจธรรม เพื่อเป็นแนวทางการหลุดพ้น เขาถาม ถ้าเอาตามวิถีของท่านภวรี เนื่องจากท่านเป็นพราหมณ์ผู้ทรงความรู้มาก่อน ท่านคือครูบาอาจารย์ที่เคยสอนเกี่ยวกับคัมภีร์พระเวท คัมภีร์ไตรภพ คัมภีร์ไตรเพท และคัมภีร์โหราศาสตร์โบราณมาก่อน แต่ท่านก็เบื่อหน่ายในวิถีของพราหมณ์ที่ยังข้องแวะเรื่องทางโลก ชีวิตของพราหมณ์ยังประกอบไปด้วยเครื่องเศร้าหมองต่างๆ มีการครองเรือน มีลูกมีเมีย โดยเฉพาะการเป็นที่ปรึกษาและวางแผนดำเนินชีวิตในทุกๆด้านให้แก่กษัตริย์และผู้คน ท่านจึงสละทุกอย่างเพื่อออกแสวงหาหนทางแห่งการหลุดพ้น โดยวิถีปฏิบัติประจำวันที่ท่านกำหนดคือให้ทุกคนปลีกตนเอง ไม่พบปะผู้คน ไม่พบปะพูดคุยกัน ไม่มีกิจกรรมใดๆ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนภายนอก ให้ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการเจริญสติภาวนาอยู่กับตนเอง อยู่กับลมหายใจของตนเอง เพื่อชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ โดยความบริสุทธิ์นั้นจะประกอบด้วยการละกิเลสตัณหาต่างๆ ทั้งเรื่องการกินการอยู่ การอดทนอดกลั้น ต่อกามราคะ ด้วยการรักษาศีลถือพรหมจรรย์ ปฏิเสธการชมมหรสพ ความบันเทิงทุกชนิด และไม่ข้องแวะกับอบายมุขทั้งปวง ผมอธิบาย เธอคิดว่ากรรมวิธีเหล่านี้เป็นการแสวงหาการหลุดพ้นจากภายนอก หรือภายใน เขาถาม หืม ผมไม่เข้าใจคำถามครับ ผมถาม ถามอย่างนี้ก็ได้ เธอคิดว่าการทำแบบนั้น เธอพึ่งพาตนเอง หรือพึ่งพาสิ่งภายนอก เขาถามย้ำ พึ่งพาตนเองสิครับ เพราะเราอุตส่าห์แสวงหาสถานที่สงบสงบ ไม่มีสิ่งเร้าใดๆ เพื่อจะได้มีโอกาสค้นพบสัจธรรมจากภายใน ผมตอบ ถ้าเธอไม่มีสถานที่สงบแบบนั้น เธอคงหมดโอกาสค้นพบมันสินะ เขาถามต่อ ก็คงไม่ พบมั้งครับ ผมเริ่มไม่ค่อยแน่ใจ พร้อมกับรู้สึกว่าเหมือนกำลังถูกต้อนให้จนมุม ที่เธอรู้สึกนั้นถูกต้องแล้ว แต่เธอกำลังย้อนแย้งกับตนเอง ถ้าเธอต้องไปใช้ชีวิตแบบนั้น เธอจึงจะสามารถบรรลุสัจธรรมได้ ก็แสดงว่าเธอต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกอยู่ นั่นก็คือจะต้องมีสถานที่ที่เอื้ออำนวย จะต้องมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม หรือจะต้องมีกรรมวิธี และที่เธอกำลังเดินทางรอนแรม เพื่อจะได้ไปพบกับมหาบุรุษอยู่นี้ ก็เป็นเพราะเธอกำลังใช้กรรมวิธีแบบการแสวงหาจากสิ่งภายนอกอยู่ เธอกำลังปรารถนาให้พระองค์ช่วยนำทาง หากไม่มีสิ่งภายนอกเหล่านี้ เธอก็จะไม่สามารถบรรลุเป้าหมายของเธอได้ เขาอธิบาย